สวัสดีค่ะพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าแดดออกนะคะพี่น้อง แดดออกแต่ว่าก็หนาวค่ะพี่น้อง ย่างไปส่องเบิ่งเรือนหลังนี้เบิ่งกันนะไปไสกันหมดเห็นปิดประตูบ้าน หนาวจนว่าน้ำมูกย้อยพี่น้องเอ้ย เอาแม่นผู้ใดมาอยู่ในห้องขังนี่ <laughs> ก็เป็นจั่งซี้เจ้านั่งเฮ็ดหยังน้องหมวย
นั่งกินขนม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้เจ้านั่งอาบแดดติ
นั่งอาบแดดกินขนม
ว้ายข้อยก็เหลียวมาแต่ทางพู้นข้อยก็ว่าเจ้าอยู่ในกรงเนาะ
เอาอันก็คือกรุงนี่ดีล่ะ
พี่น้องเบิ่งเลา
หัวหัว
ตื่นขึ้นมานั่งอาบแดดหนาวค่ะพี่น้อง หนาวจนขี้มูกย้อยพู้นล่ะ เบิ่งนี่นั่งกินขนมแต่เช้าเลย โอ้เบิ่งหมาก็อยากกินนำคนคนก็บ่ให้หมากินมานี่พี่น้อง เป็นจั่งใดคะมื้อนี้อาการดีขึ้นทุกอย่างปกติบ่ค่ะพี่น้อง
ปกติจ้า
อ๋อนึ่งข้าวนึ่งน้ำล้างถ้วยล้างชามอ่าน้องหมวยเพิ่นก็เริ่มอ่าพัฒนาตัวเองขึ้นมาหลายเติบแล้วนะคะ ทุกอย่างเริ่มหายเป็นปกติแล้วค่ะพี่น้อง อ่าเราก็เฮ็ดตามปกตินะคะ อ่าสิกลับมาเป็นน้องหมวยคนเดิมคนเก่าน้องหมวยที่น่ารักแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยขอกำลังใจให้น้องเลาสู้อีกจักตั้งหนึ่งนะคะ อ่าน้องเลาก็รู้จักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานรู้จักเฮ็ดนำแลงนำงายนึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่นำลูกเมาะๆแมะๆแล้วค่ะพี่น้อง สามารถปล่อยให้อยู่กับลูกสองต่อสองได้แล้วนะคะ ทุกอย่างโอเคขึ้นมาดีหลายเติบค่ะพี่น้อง ญ้อนว่ากำลังใจจาก เอฟ ซี ล่ะส่งมาให้ เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็บอกว่าสู้ๆเด้อน้องหมวย ติดตามมาตลอดให้กำลังใจมาตลอดนะคะน้องหมวยเลาก็คุณแม่ก็ให้อ่านคอมเมนต์เลาก็มีกำลังใจต่อสู้นะคะ เลาว่าปีใหม่นี้เลาสิเป็นคนใหม่เลาก็เริ่มเปลี่ยนไปแต่ตอนนี้แล้วนะคะ ทุกอย่างดีขึ้นค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เอฟ ซี ที่ส่งกำลังใจให้นะคะ มีหยังฝากถึง เอฟ ซี บ่คะ
จ้าก็เป็นกำลังใจให้น้องหมวยนำแหน่เด้อจ้า
โอ้เจ้าคือมาหน้าใหญ่แท้เจ้ากินข้าวหลายติเบาลงแหน่เด้อ <laughs> เบาลงแหน่เพราะว่าหน้าเจ้ามันเริ่มอืดขึ้นมาคักแล้วตาเจ้าเริ่มปูดอีกแล้วเด้อนี่ <laughs> เลากินหลายค่ะพี่น้องแม่นจั่งใดก็กินหลายกินหลายแต่ใดเพิ่นนี่น้องเลาก็นอนพักผ่อนกินยากินข้าวอยู่บ้านเมาะๆแมะๆนะคะ ทุกอย่างดีขึ้นค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณไปทางพี่จ๋านะคะ ขอบคุณไปทางไอ้จอนนี่ขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อค่ะน้องเพิ่นก็อยู่ประมาณนี้ค่ะเอาหน้าสดค่ะหน้าสด ยิ้มเอ้ยหนาวหลายพี่น้อง
เขียนคิ้วก็บ่ได้ซอเขียนคิ้วหลุดมือหนาวแรง
อ๋อเลาเขียนคิ้วบ่ได้เลยมื้อนี้เลาว่าสอเขียนคิ้วหลุดมือพี่น้อง <laughs> เลาหนาวหลายมือเลาสั่น <laughs> อ่าขอบคุณค่ะหวัดดีจ้า
ว่าอย่าว่าแต่หน้าสดเถาะหน้าบ่ล้างคักคักนี่ล่ะ
ฮะ โอ้บ่ว่าแต่หน้าสดเลาว่าหน้าบ่ล้างพี่น้อง <laughs> น้องเลาก็มีรอยยิ้มนะคะ
มันหนาวเนาะ
<coughs> เลามีรอยยิ้มค่ะพี่น้อง อ่าเราก็คุยไปตลกไปให้น้องเลายิ้มนะคะบ่ซีเรียสอ่าน้องเลาก็ย่างกลับไปกลับมาเบิ่งผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดงานเลาอยากจับเฮ็ดเลาก็จับเฮ็ดช่วยนะคะพี่น้อง ขอบคุณค่ะหวัดดีจ้า